พ่อ จริงๆ ผมอยากให้พ่อช่วยอะไรผมหน่อย ช่วงนี้ผมกับลีเจินมีปัญหากันนิดหน่อยครับ
พ่อ
โอ้
ประธานหวังกำลังหาพ่ออยู่บอกว่ามีโปรเจกต์ร่วมกับตระกูลลีที่อยากคุย
อ๋อ พวกเธอคุยกันไปก่อนนะพ่อขอตัว
อ๋อ
อืม
ครับ
ฉันหวังว่าเรื่องหย่าของเราจะมีแค่เราสองคนที่รู้ ปีก่อนฉันยอมจะแต่งงานแบบลับๆ ตอนนี้ตาคุณหย่าแบบลับๆแล้ว แฟร์ดีมะ
ได้ ตามนั้น ไม่อยากประกาศเรื่องหย่าดูท่าคงอยากกลับมาคืนดีกับฉัน คงกลัวว่าถ้าประกาศไปแล้วจะเสียหน้า
ค่ะ
ส่งที่อยู่บ้านของเราให้แล้ว วันนี้ผมมีโอทีกลับดึกหน่อยนะ
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ตารางเมตรละ1,100,000 สวัสดิการของรองประธานนี่ใช้ได้เลย รอให้ฉันได้หุ้นตระกูลลีก่อน ฉันก็จะซื้อบ้านแบบนี้บ้าง ต้องมีลูกให้ได้ภายใน1 ปี งั้นช้าสุดก็ต้องท้องภายใน3 เดือนนี้ ก็ฉันชิดอยู่นะ คืนนี้ก็ขอเริ่มเลยแล้วกัน
อืม คุณชายครับ คุณไปจดทะเบียนทั้งทำงานทั้งย้ายบ้าน2 วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยนี่ครับ คืนนี้คุณต้องพักผ่อนจะอุ้ย โอ้ ให้มากนะ
Click to watch the full episode.